สวัสดีครับท่านผู้ชมล่าสุด4สาว b l a c k พิงกก็มาอัพ IG กับ t i k t o อของพวกเธออีกแล้วโดยทั้ง4คนเนี่ยก็ได้เต้นเพลงลลิสาสนับสนุนน้องลิิ่าเต็มที่ครับงานนี้ทําเอาถูกใจแฟนคลับทั้งหลายได้หายคิดถึงไปตามๆกันสำหรับเรื่องที่วงแบล็ k พิงก์กำลังจะไปงานปารีสทั้งวงนะฮะ หลายคนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องลิซ่าจะบินไปพรุ่งนี้เลยหรือเปล่าหลังจากที่มีข่าวว่าสมาชิกทั้ง4คนเนี่ยน่าจะไปพรุ่งนี้ตอนบ่ายโมงพะน้องลิซ่าเนี่ยมีติดถ่ายงานเพลงเวทีเกาหลีนะครับอย่างมิวสิกคอรไม่แน่นะอาจจะบินไปตามทีหลังก็ได้เพราะงานปารีสแฟชั่นวีคเนี่ยเขาจัดถึงวันที่5ตุลานั่นเองครับส่วนตารางงานของเซรีนที่น้องลิซ่าเป็นตัวแทนระดับโลกให้เนี่ยก็ยังไม่มีงานประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าเป็นวันเวลาไหนมาสิ่งที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้กันดีกว่าครับเชื่อว่าหลายคนคงรูู้้อย่่แลววะาจ แอบเริ่มน้องลิซ่าแต่อาจจะยังไม่รู้ว่าปลื้มอะไรยังไงนะฮะไม่มีหลักฐานชัดเจน วันนี้เราเอามาให้พวกท่านได้ดูกันครับซึ่งรวบรวมมาจนถึงปัจจุบันเลยนะที่น้องลิซ่าติดชาร์ตบิลบอร์ดที่อเมริกากับเพลงรลิซ่าของเธอเริ่มด้วยข้อที่1เลยนะครับจัสตินบีเบอร์เนี่ยตามไอจีลิซ่าคนเดียวนะครับจากทั้งหมด4คนในสมาชิกวงแบล็คพิงค์เรียกได้ว่าเป็นเมนลิซ่าแน่นอนงานนี้ข้อที่2นะคือจัสตินบีเบอร์เนี่ยเขาเคยโพสต์ขายของของแบรนด์ของเขาชื่อว่าแบรนดูเฮาส์นะฮะสัญลักษณ์ของแบรนด์นะญญนเนี่ยก็คือรูปหน้ายิ้มซึ่งก็มีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเสื้อยือดหหมมวกกรรออองเเเเท้้้าแตตปปป็็็นนะนนนสสใใูียค่ เิร์ที่มกาแล้วดูรูปที่พี่แกโพสขายของสิครับมีแต่คนมาเมนใต้คอมเมนต์นะว่าลิซ่าลิซ่าลิซ่ามาถึงข้อที่3ครับอันนี้เหตุการณ์ปัจจุบันเลยนอกจากจัสตินบีเบอร์เนี่ยจะติดตามลิซ่าใน i อคนเดียวแล้วแล้วก็มีการกดหัวใจในรูปของลิซ่าด้วยใช่ไหมครับล่าสุดจัสตินบีเบอร์เนี่ยพอลิซ่าได้ขึ้นชาร์ตเป็นอันดับ2นะฮะกับเพลงลาลิซ่าเขาก็มากดหัวใจให้อีกแล้วครับใน i อจของบิลบอร์ดทั้งๆท,ที่ก่อนหนะน้านี้เพลงของเขาก็อยู่ที่1อยู่แล้วนะฮะคืออยู่ที่1ทั้ง2รูปแต่จินีรน่ไมไมมดด้ากกใใจใูปแ เออมากดใจตอนที่น้องลิซ่าเนี่ยขึ้นมาเป็นที่2ทํทเอาแฟนคลับหลายคนเนี่ยตื่นเต้นฮือฮากันใหญ่เลยแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ใต้รูปเต็มไปหมดว่า Lisa ลิซ่าและลิสานะฮะเรียกไ,ได้ว่าพ่อหนุ่มจัสตินต้องปลื้มเป็นการส่วนตัวแน่นอนงานนี้ถ้าได้มีคอลแลบกันเชื่อว่าแฟนคลับจัสตินแล้วก็แฟนคลับแบล็คพิงก์น่าจะสู่ขิดกันเลยทีเดียวนะฮะมีความสุขทั้งคู่แต่จะบอกว่าพี่จัสตินอาจจะต้องต่อแถวนะครับไม่ใช่แค่จัสตินคนเดียวนะ,ะที่ปลื้มน้องลิซ่า ล่าสุดลิซ่าและเจนนี่เนี่ยได้รับการโหวตว่าเป็นสาวเกาหลีที่หนุ่มๆเกาหลีทั้งหลายนะอยากเดทด้วยมากที่สุดโดยลิซ่าเนี่ยมาเป็นอันดับ2ส่วนเจนนี่มาอันดับ4นะฮะจัดโดยเว็บไซต์ K-pop l o เลิ5นซึ่งเขาก็จะทําการแจกแบบสํารวจให้หนุ่มๆน,นะฮะในทุกๆเดือนสำหรับอันนี้เป็นผลของเดือนสิงหาคมนั่นเองสำหรับคนที่ได้ที่1เนี่ยเป็นนักแสดงหญิงนะฮะนางเอกชื่อว่าชินมินอามีผลงานละครอย่างโฮมเทาช่าชา่ชา ยังไงพรุ่งนี้ก็มาติดตามกันนะครับตอนบ่ายโมว่าแฟชั่นสนามบินของสาวๆที่เกาหลีเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างแซบขนาดไหนนักข่าวมหาศาลแน่นอนแล้วถ้าใครว่างๆก็ช่วยไปดู MV ลาลิสาของน้องกับเพลงมันนี่ของน้องลิซ่าด้วยนะครับเห็นว่า M v วลาลิสานี่ทะลุ2 0 0ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเป้าหมายต่อไปก็คง300้ล้าน400ล้าน500ล้านนั่นเองภายในปีนี้อาจจะเห็นพันล้านก็ได้นะ